สวัสดีค่ะ
เลย
วันนี้น้องบิวจะมาร้องเพลงอะไร ไปชมกันค่ะ
ยิงมันเว้ยไอ้พวกรถถัง ไปตามข้ามา
เห็นอย่างนี้อย่างนี้ก็รักจะมองมานานแล้วอะ
เห็นจะไปสิจ้าจะจะจ้า แค่ตรงโน้นตรงนี้ก็อยากจะเป็นแบบนั้นบ้าง
ฉันไม่รู้ว่า I don't care
ใจมีเร็วลอยออกไปนี่ห่างไกลจะมองหรือฟ้าหรือดินก็ยังเห็นแบบนั้นทุกที
I don't care.
ที่อยากจะใจอาชิใจมองแบบนั้น แต่ทำอะไรก็ทำตามใจได้ทุกที
ฉันไม่รู้อะไรแค่อยู่เคียงข้างกันก็ดีพอแล้วอียา
ที่น้องน้องดูสิใจตา I know ว่ามองในสายตาของเธอเลย จะหันไปทางไหนก็เจอแต่พวกเดิมๆ
แค่รู้ว่าฉันรักเธอก็พอแล้ว
ยังมันไม่ถึง
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องบิวก็จะได้ร้องเพลงกันเสร็จแล้วนะคะ ลาไปกันนะคะ